สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dad for Family Channel นะครับ ใครที่เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่นะครับ พลาดไม่ได้กับการเรียนรู้จากทาง YouTube Creator Academy ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ นี่แหละครับเป็นการเรียนรู้สำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่นะครับ นอกจากที่เราจะได้เรียนรู้นะครับกับเหล่าบรรดาอาจารย์นะครับ ตามยูทูบเบอร์ชื่อดังแล้วนะครับ เรายังสามารถได้เรียนรู้นะครับ ด้วยตัวเราเองได้นะครับ เนื่องจากทาง YouTube นะครับมีโปรแกรมนะครับ มีข้อมูลข่าวสารให้เราสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ฟรีนะครับ ก่อนอื่นเข้าไปที่นะครับ YouTube Studio นะครับ เมื่อเราเข้าไป YouTube Studio แล้วนะครับ เราจะเห็นนะครับทางขวามือนะครับ แนวทางที่แนะนำสำหรับคุณนะครับ ดูข้อมูลเกี่ยวกับโฆษณาหรือว่าแบรนด์ต่างๆนะครับ เราเริ่มต้นใช้งานนะครับ และนี่นะครับก็เข้าสู่หน้า YouTube Creator Academy นั่นเองนะครับ ซึ่งเนื้อหาแต่ละเนื้อหานะครับทาง YouTube นะครับจะส่งมาให้เรานะครับได้เรียนรู้กันต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับสำหรับหลักสูตรนี้นะครับปะปาอีฟนะครับได้เรียนรู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาของการสร้างรายได้จากโฆษณาตอนที่2นะครับ ซึ่งมีบทเรียนนะครับ บทเรียนที่1นะครับ หลักเกณฑ์สำหรับเนื้อหาที่เป็นมิตรกับผู้ลงโฆษณานะครับ บทเรียนที่2แนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดในการเป็นมิตรกับผู้ลงโฆษณา บทเรียนที่3เนื้อหาของฉันเป็นมิตรกับผู้ลงโฆษณาไหมนะครับ บทเรียนที่4รับรองวิดีโอด้วยตนเองเพื่อแสดงโฆษณา และบทเรียนที่5แหล่งข้อมูลสำหรับเนื้อหาที่เป็นมิตรกับผู้ลงโฆษณาครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะเข้าไปเรียนรู้นะครับ ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ นี่แหละครับ เราเข้าไปเรียนรู้แล้วนะครับ ในส่วนของเนื้อหานะครับ ใครที่อยากจะดูในส่วนของคลิปวิดีโอทาง YouTube เขาก็มีให้เราลองคลิกเข้าไปดูกันเลยครับ
Welcome back to this three-part series about YouTube's rules of the road.
และนี่ก็เป็นเนื้อหาของทาง Creator นะครับจากต่างประเทศนะครับ มีซับไตเติลให้เราได้ดูครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนะฮะที่มาแนะนำนะครับในเรื่องของลิขสิทธิ์หรือกฎนะครับ กติกาที่เป็นมิตรนะฮะกับทางผู้ลงโฆษณานะครับ เมื่อดูจบวิดีโอแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปเรียนนะฮะที่บทเรียนต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบทเรียนที่ 1 ของ YPP กันเลยนะครับ บทเรียนที่1นะครับก็จะเป็นแนวทางปฏิบัติที่เป็นมิตรกับผู้ลงโฆษณานะครับเราสามารถดูเนื้อหาและตรวจสอบวิดีโอของเราดังกล่าวได้เลยนะครับตามเนื้อหาที่ทาง YouTube นะครับได้นำเสนอให้เราได้เห็นแล้วนะครับ ไปบทที่2กันต่อเลยนะครับ และนี่ก็เป็นนะครับ การทำแบบฝึกหัดทดสอบนะครับซึ่งแบบปาอิฟทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ สำหรับ เนื้อหาตรงนี้นะครับ ปาอิฟได้เรียนสำเร็จหลักสูตรหมดแล้วนะครับทั้ง5หลักสูตรนะครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากจะเรียนรู้นะครับของ YouTube Creator Academy นะครับสามารถเข้าไปเรียนได้ฟรีนะครับที่หน้าของ YouTube Studio นะครับถ้าเรามองจากจอคอมพิวเตอร์หรือ นะครับจะอยู่ทางขวามือของเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูกันนะครับ เราปิดไปก่อนนะครับนี่นะครับ แต่ละเนื้อหานะครับ YouTube ก็จะ เลือกมาให้เรานะครับเมื่อเราเรียนจบหนึ่งเนื้อหาแล้วเราก็สามารถ เรียนเนื้อหาต่อไปได้นะครับ นี่นะครับ สำหรับหน้านี้ก็ยังมี Academy ของฉัน นะครับ เราสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้นะครับในส่วนของยูทูบเบอร์มือใหม่ไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับการสร้างรายได้นะครับ นี่ครับหลักสูตรหลายๆอย่างนะครับที่เราจะต้องสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ฟรีครับ
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ YouTube Creator Academy ครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆหวังว่าคงจะได้ประโยชน์จากการเรียนรู้นะฮะ หลายท่านนะครับเข้าไปที่หลังบ้านนะครับไปดูที่ YouTube Studio แล้วนะครับพลาดในการเข้าไปเรียนรู้นะครับกับโปรแกรมพิเศษนะครับ YouTube Creator Academy ป๊าป๊าแนะนำนะครับถ้ามีเวลาว่างเข้าไปเรียนรู้ได้ฟรีนะครับขอบอกว่าได้ประโยชน์จริงๆนะครับช่วงนี้ช่วงโควิดนะฮะยูทูบเบอร์หลายท่านคงไม่ค่อยได้ออกไปทำคอนเทนต์ด้านนอกนะครับเช่นเดียวกับป๊าป๊าอีฟนะฮะก็มีอะไรนะครับดีๆนะครับก็คิดออกมาเพื่อนำเสนอให้กับเพื่อนๆให้ได้รับชมรับฟังกันขอฝากนะครับในช่วงของวันศุกร์นะครับทุกวันศุกร์เราจะมี เรื่องเล่าแบบสยองนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบฟังนะครับ สามารถติดตามได้ในช่วงเรื่องเล่าสยองชวนขนลุกทุกวันศุกร์นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นนะครับ อยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างได้นะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Dad for Family Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ